ที่เขาจับตัวไปนั่นน่ะ ความจริงแล้ว ประเทศอื่นๆก็ไม่มีประเทศไหนที่เขาทำอย่างนั้น นะฮะไม่ไม่ใช่ว่าจะมาลักตัว ลักพาคนในเขตไทย ข้ามฝั่งไปเขตเขา หรือถ้ามีความสำคัญผิดเข้าใจผิด ก็ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรที่ว่าจะต้องไปจับตัว นะคนที่เขา ล่วงละเมิด เดินข้ามฝั่งไปนั่นเป็นเป็นของบังเอิญไม่ไม่มีปัญหาอะไร ผมผมไม่เห็นมีปัญหาอะไรไม่เห็นมีปัญหาอะไรไม่เป็นการละเมิดกฎหมายเข้าเมืองเขาไม่ได้จะเข้าเมืองเนี่ยเขาจะไปดูหลักเขตที่สี่สิบหก นั่นเป็นการเข้าเมืองเหรอ เขายังเดินไปไม่ถึงหลักเขตที่สี่สิบหกเลยหลักเขตที่สี่สิบหกนั้นอยู่ในเขตเขตระหว่างไทยกับกัมพูชา ไม่เกี่ยวเขาก็จะจับอยู่แล้วครับรัฐบาลไทยก็รู้อยู่แล้วก็เลย ลองใช้ ความสามารถในทางการทูตคิดว่าจะช่วยเหลือได้แต่การทูตมันก็มีอยู่ระดับนึงที่จะช่วยได้แต่สำหรับกับกับบางประเทศนี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเขาไม่ไม่เข้าใจไม่สำนึกถึงว่าการทูตคืออะไรเขาไม่รู้เรื่อง นะประเทศที่ไม่มีอารยะ ประเทศที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับประเทศที่เป็นอารยะแล้วเขาจะไม่รู้เรื่องเขาจะกระทำผิดกฎหมายโดยเขาไม่รู้แม้แต่ว่าเขากระทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศ คือคือมันไม่ใช่เรื่องที่จะออมชอมนะคือผมอยากจะเรียนว่า ในใน ในหมู่ สมาชิก ของคณะรัฐบาลไทยผมไม่เห็นมีใครจะ ยอมรับเลยว่า อำนาจอธิปไตยของไทยนี่เป็นสิ่งที่จะไปออมชอมกับใครได้ เราไม่มีอำนาจที่จะไปยกอธิปไตยของเราเหนือดินแดนให้แก่ประเทศอื่นประเทศไทยได้นะไม่มีนะครับ ใช่ไหมคุณคิดว่าใครมีอำนาจคุณคิดว่านายกมีอำนาจไหมคุณคิดว่ารัฐมนตรีต่างประเทศมีอำนาจยกดินแดนของเราให้ประเทศโน้นประเทศนี้ได้ตามใจชอบไหม อ่ะ แล้ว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 เขาไปพูดอย่างนั้นทำไม แต่มันไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนไปได้มันทำไปไม่ได้เพราะผมไม่ยอมหรอกคนไทยใครก็จะไปยอมไปยกดินแดนให้คนอื่นเขา รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ถ้าเกิดรัฐบาลไปทำอย่างนั้นน่ะ รัฐบาลจะทำได้ไงเขาคงไม่ไม่ไม่ตั้งใจจะทำอย่างนั้นหรอกเขาพยายามที่จะหาทางแก้ไขแต่วิถีทางที่เขาจะพยายามแก้ไขนั้นน่ะ มันจะเป็นวิถีทางที่อาจจะใช้ได้กับบางประเทศที่เจริญแล้วที่มีอารยธรรม ที่เป็นอารยประเทศแต่ประเทศที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรนี่ไปพูดอย่างนี้ก็ ก็เหมือนกับยุยงให้เขา เอ่อ เขาทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศต่อไปเรื่อยๆ พื้นที่ไทยก็เป็นพื้นที่ไทยการที่เราอนุญาตให้เขาเข้ามาเขาเข้ามาอยู่โดยเราไม่ไล่ก็แปลว่าเราอนุญาตโดยอนุโลมการที่เราอนุญาตเป็นการอนุญาตเป็นการใช้อำนาจอธิปไตย นะแต่ถ้าเกิดเขาจะคิดว่าเราปล่อยปละละเลยในที่สุดจะเป็นการครอบครองปรปักษ์มันทำไปไม่ได้เพราะว่าเขารัฐบาลไทยก็อาจจะเข้าใจไม่ไม่ถูกต้องนะไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านรายงานการประชุมของคณะกรรมการปักปันคณะกรรมการปักปันผสมสองฝ่ายเนี่ยเขามีรายงานการประชุมไหมไม่อ่านซะบ้าง นะอ่านซะบ้างสินะเขาปักปันเขตแดนไปเรียบร้อยนมนานมาแล้วตั้งร้อยปีร้อยกว่าปีแล้ว เราไม่ได้มาปักปันอะไรกันใหม่คณะกรรมการ เจ บี ซี ที่ตั้งขึ้นเพื่อจะมาดู ว่าหลักเขตที่ปักปันไปนานแล้วเนี่ยมันมีหลักเขตไหนบ้างชำรุดเสียหายตรงนี้คือคือการปักปันเขตแดนมันมีอยู่สามขั้นตอน ผมก็พยายาม เรียนชี้แจงหลายครั้งแล้วนักนักกฎหมายระหว่างประเทศทุกท่านเนี่ยก็เข้าใจดีขั้นแรกคือหนึ่งบทนิยาม มันจะอยู่ในตัวบทของสนธิสัญญาที่ตกลงกันสองฝ่ายนะขั้นที่สองก็คือการเอาบทนิยามนี้มาปรับกับพื้นที่การส่งคณะผู้แทนทั้งสองฝ่ายคณะสำรวจนี่ไปดูว่าไอ้ที่เขาตกลงกันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะแล้วก็ไปพยายามกลับมาลากเส้นตรงนี้เขาเรียกเขาจะเรียกว่า delimitation แต่คำว่า delimitation เนี่ยอย่าเข้าใจผิดเพราะมันแปลได้สองอย่างหนึ่งขั้นที่สองของการปักปัน นะและสองขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามรวมกัน นี่ขั้นที่สามเนี่ยมันมีอีกขั้นหนึ่ง ถ้าในการขั้นที่สองนะเอา บทนิยามนี่มาปรับกับพื้นที่เราเดินสำรวจแล้วเราดูว่าอันนี้เป็น สันปันน้ำหรือเป็นร่องน้ำลึกเป็นเขตแดนธรรมชาติใช้ได้ดีชัดเจนก็เราก็ไม่ต้องไม่ต้องมีการปักหลักเขตอะไรกัน ไม่มีใครก็ปักหลักเขตทุกหนทุกแห่งแต่ว่าสำหรับไทยนี่ทำไปแล้วคือขั้นที่สามด้วยจากช่องสงามไปเนี่ยหลักเขตที่หนึ่งไปเรื่อยจนถึงหลักเขตที่เจ็ดสิบสาม นี่แล้วคณะกรรมการปักปันผสมชุดที่สองนี่เขาเดินทางไปหมดทำไปหมดแล้วนานแล้วร้อยกว่าปีมาแล้วหลักเขตก็ปักเรียบร้อยแล้วเขาไปสำรวจก็หลายครั้งหลายคราวแล้วหลักที่ซ่อมทีแรกเป็นไม้ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นหิน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เปลี่ยนเป็นหินแล้ว และหลังจากนั้นเขาก็มีการสำรวจกันเรื่อยๆกับ เจ บี ซี นี่จะเรียกว่าเป็นคณะกรรมการปักปันนั่นเป็นการสำคัญผิดไม่ใช่คณะกรรมการคณะกรรมการ Joint Border Committee คณะกรรมการชายแดนผสมก็ไปดูหลักเขตที่ที่ชำรุดไปหรือมีการใครไม่รู้ผู้ร้ายมาโยกย้ายไปนะนี่เป็นของธรรมดาเขาต้องไปดูว่า แล้วปักหลักกันใหม่ไม่มีไม่มีอารยประเทศที่ไหนที่เป็นเพื่อนบ้านกันเขาจะมาจับเจ้าหน้าที่ของอีกฝ่ายหรือคนของเราที่ไปไปไปดูหลักเขตแล้วจะมาจับไปแล้วอ้างว่าเข้าไปในเขตของเขาก็มีแต่กัมพูชาเท่านั้นเนี่ย ปักหลักเขตเนี่ยยังไม่ถึงหลักเขตที่สี่สิบหกเลยอยู่ในฝั่งไทยเขาเข้ามาจับได้ยังไง คือคือเราประมาทเลินเล่อไม่เอาตชดของเราไปไม่เอาทหารของเราไป
แสดงว่า
เราไม่คุ้มครองคนของเราเอง เรามีหน้าที่ตามกฎหมายระหว่างประเทศที่จะคุ้มครองคนชาติ และเราไม่ทำ แต่เราก็ไปยอมรับอีกก็ไปพูดคล้ายๆกับว่าคนของเราบุกรุกเข้าไปแต่การการเข้าไปก็ไม่ได้เป็นสาเหตุที่จะไปจับกุมถ้างั้นเราก็จับกุมคนไม่รู้เท่าไหร่แล้วที่พม่ากี่กี่ล้านคนอ่ะเข้ามาสมุทรสาคร นะ พม่าเข้ามาเท่าไหร่กะเหรี่ยงเข้ามาเท่าไหร่ นะลาวเข้ามาเท่าไหร่เขมรเข้ามาเท่าไหร่ยวนเข้ามาเท่าไหร่ คือคือผมอยากจะเรียนว่า กัมพูชานี่เขา ยึดสองมาตรฐาน เขากลัวที่สุดคือกลัวยวน เขากลัวเวียดนามเวียดนามจะทำอะไรก็ได้ เวียดนามเหนือนี่ก็ส่งคนข้ามผ่านข้ามจากเวียดนามเหนือมามาลบในเวียดนามใต้ผ่านดินแดนกัมพูชาเขาไม่กล้าพูดสักคำเขาไม่มีเสียงเลย เวียดนามมีเสียงมา เขาก็เงียบ กัมพูชาจะมีเสียงไปก็เวียดนามเขาก็เขาก็เขกกบาลทันทีก็เงียบไป นี่เขาไม่รู้จะทำอะไรได้เขาก็มาเบียดเบียนประเทศไทยแม้แต่กลาวเขาก็ไม่ไม่ทำอะไรเพราะว่าเพราะว่าฝรั่งเศสนี่ยกดินแดนลาวให้กัมพูชาเยอะ เช่น แคว้นเชียงแตง ของลาวเนี่ย ฝรั่งเศสไปเรียกว่าสตรึงเตง นะแม่น้ำเนี่ยจะมาว่าเป็นของของของกัมพูชากัมพูชาก็เลยยึด แต่ว่ากัมพูชาก็จะทำอย่างนั้นกับไทยได้ไหม ไม่ได้แผนที่นี่ผิด หนึ่งล้านแปดแสนไร่ผมไม่ได้เป็นคนคำนวณแต่มีมีหลายท่านเขาคำนวณมาให้ให้ดูแล้วเราจะยอมได้ยังไงแผนที่ผิดมากมายก่ายกองนั้นมันไม่ใช่แผนที่ ใช้ไม่ได้เราต้องบอกไปแล้วทำไมเราไปกลัวกลัวกัมพูชาถ้าเป็นฝรั่งเศสตอนนั้นส่งมาให้เราไม่ไม่พูดไปเพราะเรากลัวว่าถ้าเราพูดไปแล้วเขาจะเอาอีก แล้วตอนนั้นคุณทราบไหมว่าเขามีทหารฝรั่งเศสอยู่ที่ตราดและจันทบุรี เขาเพิ่งถอนไปเมื่อเราเซ็นสัญญายอมยก เสียมราชพระตะบองศรีสะพลให้เขาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด แล้วพอเราตกลงแล้วเขายังไม่ทันสำรวจคณะกรรมการชุดที่สองยังไม่ทันไปสำรวจเสร็จเลยยังไม่ทันปักหลักอะไรเลย เพียงเขาต้องปักหลักจากช่องสงามไปอีกเจ็ดสิบสามหลักแผนที่เสร็จแล้วแผนที่ปารีสลากไปตามใส่ใจชอบคุณจะต้องอธิบายให้คนไทยเข้าใจ นะครับ ถ้าเขาเปรียบเทียบกับเรื่องของโลกมันก็เป็นเรื่อง เล็กน้อยจิ๊บจ้อยแต่ถ้าเขา ดูได้ดีหนึ่งล้านแปดแสนไร่มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยหรือสี่ เอ่อ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันเขตไทยทั้งหมด คุณคุณดูให้ดีๆนะคำพิพากษาศาลออกมา ผมเป็นคนร่างหนังสือให้คุณถนัดเซ็นไปเอง ว่า ประเทศไทยส่งไปถึง ยู เอ็น ถึงถึงอูฐาน นะตอนนั้นอูฐานแล้วแล้วก็แจกไปถึงประเทศทั้งหมดว่าเราคิดว่าศาลตัดสินผิดคัดค้านการพิจารณาพิพากษาของศาล แล้วเราตั้งข้อสงวนไว้ ข้อสงวนของเราเนี่ยว่าเมื่อ ศาลค้นพบอะไรก็ตามหรือว่าเมื่อมีเหตุผลอื่นใดที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานภาพเราก็ จะ ต้อง เรียกร้องเราก็จะไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาคำพิพากษาเราปฏิบัติตามเพราะเราเป็นสมาชิกที่ดีเราจึงอนุญาตให้กัมพูชาขึ้นมา ขึ้นมาเราอนุญาตให้ให้เจ้าศรีอนุพร้อมกับ ศรีภริยาโมนิก เจ้าหญิงโมนิกขึ้นมาเขาขึ้นมาปีนขึ้นมาทางบันไดหักเราอนุญาตเขาขึ้นมาได้ทางนั้นเราไม่ได้อนุญาตให้เขาขึ้นมาได้ทางอื่นแต่ขณะนี้กำลังพยายามทำถนน สร้างขึ้นมาจากทางอื่นซึ่งเข้ามาในเขตไทยซึ่งถ้าเราปล่อยปละละเลยไปอีก เราก็สุ่มเสี่ยงที่จะยกดินแดนให้เขาเราไม่ได้เสียเรายกให้โดยความเต็มใจแต่เราใจดีขนาดนั้นผมก็คิด ประชาชนคนไทยอาจจะไม่เห็นด้วย ก็รัฐบาลนี่ผมไม่ใช่รัฐบาลรัฐบาลก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องเอาคนเขามีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเขามีหน้าที่ตามจรรยาบรรณเขามีหน้าที่ตามกฎหมายระหว่างประเทศเขามีหน้าที่ตามกฎหมายไทยที่จะต้องให้ความคุ้มครองคนชาติของตัวเอง คือคนชาติไทยนี่ไม่ใช่คนชาติไทยนะเป็นสสผู้แทนของรัฐบาล นะใหญ่ใหญ่กว่านั้นเยอะใหญ่กว่าคนชาติธรรมดาเป็นผู้แทนของรัฐบาลแล้วก็จะทำให้เขาเสียชื่อไปมากกว่านี้ได้แค่ไหน ผมไม่เชื่อว่าจะมีรัฐบาลไทย ในสมัยไหนที่ที่ทำให้ชื่อเสียงของประเทศชาติเสื่อมโทรมได้มากไปกว่านี้ ไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้ นะเขาต้องรู้สิสิทธิ เขาก็มีการศึกษานี่เขาเรียนรู้เขาอ่านเข้าใจนี่ ถ้าไม่ได้อ่านก็ไปอ่านซะคำพิพากษาเขาบอกแล้วว่าแผนที่ผิดแล้วจะเอามาใช้ได้เป็นไง โดยเฉพาะบริเวณนั้นก็ผิดก็ผิดที่อื่นอีก นะ เพราะรับเข้ามานี่มันก็ผมไม่ได้ว่าเสียดินแดนนะ ผมไม่คิดว่าพวก เพื่อนฝูงหรือว่า ในวงวงวงการของผมคือในมหาลัยเนี่ยจะมีใครไม่เห็นด้วยกับผมว่า เราคงไม่ยอมที่จะยกดินแดนให้กับประเทศหนึ่งประเทศใด นะ เพราะว่ามันก็ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญต้องต้องผ่านรัฐสภาที่จะยกดินแดนให้ใครโดยทำสัญญาแต่นี่ไม่ได้สัญญายกให้เขาฝ่ายเดียวเราต้องใช้ต้องใช้การทูตต้องใช้การเมือง ต้องคือเขาเนี่ยใช้การทูต ได้ดีมากเขาใช้อเมริกา มากดขี่ข่มเหงเราตลอดเวลาตั้งแต่กว่าห้าสิบปีมาแล้วคุณรู้ไหมในคดีปราสาทพระวิหารใครเป็นทนายให้กัมพูชา อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของของของอเมริกา คนเก่งที่สุดรัฐมนตรีต่างประเทศ นึกออกไหม ดีนแอตชิสัน เขาไปขู่ผู้พิพากษาในศาลในผู้พิพากษากลัวเขาอะ รู้ไหมเวลาเคนเนดี ไป ไปปิดล้อม นึกออกไหมเขาส่งใครไปเจรจากับประธานาธิบดีเดโก เขาส่งดีนแอตชิสันไปบอกเดโกเราบอกหรือเฉยๆนะ อัวกำลังจะเล่นงานคิวบาหรืออย่ายุ่งนะอัวจะเล่นงานคิวบานี่เขาส่งคนนี้มาเพื่อช่วยช่วยกันมาและรู้ไหมว่าเขาแกล้งไทยแค่ไหน คุณไม่รู้หรอกผมรู้ เพราะเรานี่เสนอฟิลิปเจเซฟ นะเป็นผู้เป็นทนายของเราท่านก็รับและท่านเอา เอา ไฮเจมส์ไฮมาเป็นผู้ช่วยฟิลิปเจสันนี่เป็นคนทนายที่เก่งคนหนึ่งไม่แพ้ดีนแอตชิสันแต่ว่าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปเจสันอเมริกาคือเคนเนดีเขาแกล้งเราไงมั้ย เขาเสนอให้ฟิลิปเจสันเนี่ยไปเป็นผู้พิพากษาศาลโลกซะ เขาก็รอดตัวดิแกเป็นทนายเราแล้วแกก็นั่งเป็นผู้พิพากษาไม่ได้อเมริกันก็รอดตัวไม่ไม่มีผู้พิพากษาอเมริกาที่ออกความเห็นว่าไทยแพ้หรือไทยชนะเขารอดตัวไปแต่เขาเอารัฐมนตรีต่างประเทศเขามาว่าความมาด่าเรา ผิดแค่ไหน ผมไม่อยากว่าเคนเนดีเพราะมันเรียนมาที่เดียวกับผม
แล้วทำไมหลายๆประเทศถึงปกป้องเขมรนะ
เขากลัวเขมรจะเป็นคอมมิวนิสต์ เขาทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เขมรเป็นแล้วทำสำเร็จไหม เป็นไหม ยิ่งกว่าเป็น
เขมรแดง
แดงทั้งทั้งประเทศเลยไม่ใช่ พูดไม่ไม่ต่างกันเลยแดงทั้งแดงทั้งเมืองเลย
ค่ะ ถือว่าเป็นความโชคร้ายของนายพินิจหรือเปล่าครั้งนี้ที่เข้าไปเพราะว่าเหมือนกับ
เออผมไม่ไม่ไม่ได้คิดในแง่โชคร้ายอะไรผมคิดว่าเป็น เป็นข่าวเป็นการโชคดีของคนไทยที่ได้ที่ได้ลืมตาสักที ที่ที่จะได้จี้ให้รัฐบาลไทยเข้าใจสักทีว่ากัมพูชาเป็นยังไง จะได้เข้าใจปัญหาที่แท้จริงสักที อย่าได้ได้มัวมัวเพ้อฝันว่ากัมพูชานี่ก็เหมือนกับ เหมือนกับยวนหรือแม้แต่เหมือนกับพม่าว่าเราจะพูดกันรู้เรื่องหรือเหมือนกับมาเลเซียมาเลเซียนี่พูดกันรู้เรื่องผมเป็นคนเจรจาเองตอนนั้นท่านนายกเกรียงศักดิ์ นี่ก็ดีที่มีพื้นที่ทับซ้อนเรามีอยู่แห่งเดียวนะในทะเลกับมาเลเซียตกลงไปเรียบร้อยแล้วตกลงไปตั้งจะสี่สิบปีแล้วมั้งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด สามสิบสาม สี่สิบสามปีมาแล้วแล้วเวลานี้ก็ทรัพยากรถูกพรากไปหมดแล้ว ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยมาเลเซียเขาก็ เขาก็เคยเป็นประเทศ ที่อยู่ภายใต้การ คุ้มครองของอังกฤษแต่เราก็เจรจาเขาตกลงเขาเรียบร้อยชายแดนก็มีปัญหาแต่เราก็ตกลงกันได้แล้วก็มีเอ่อ มี patrol ร่วม joint patrol เดินทางไปตรวจชายแดนแล้วก็ทำได้ไม่เห็นมีปัญหา แต่นี่เป็นเรื่องเรื่องที่ในแง่นี้ผมก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร นะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องดินแดนนี่ ผมคิดว่าคนไทยหลายหลายท่านจะจะไม่ยอมเสียแม้แต่พูดว่าตารางนิ้วเดียวไม่ยอมเสียใช่ไหมแต่นี่มันหลาย หลายตาราง
แล้วแล้วไทยควรยก
เพราะฉะนั้นจะจะว่าเล็กจะว่าใหญ่นี่เป็นเรื่องของ relativity มันมีไว้มันได้ประโยชน์อะไรล่ะ ท่านนายกท่านบอกว่าได้ประโยชน์จะได้ไปประท้วงท่านประท้วงไปยี่สิบกว่าครั้งแล้วได้ประโยชน์อะไรขึ้นเนี่ย แล้วท่านก็สมควรแล้วที่ท่านจะได้ไตร่ตรองและคิดว่ามันเมื่อมันไม่มีประโยชน์แล้วแล้วแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรนี่ เขาก็ลุกละเขามาจับคนในเขตเรานี่มันผิดผิดกฎหมาย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด แล้วผิดสนธิสัญญาไม่ไม่ต้องมี เอ็ม โอ ยู เขาก็ผิดอยู่แล้ว เขามาจับได้ไงคนในเขตเรา
คือเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะทำให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ได้สักที
มันก็ไม่มีความหมายอะไรแต่ควรจะยกเลิกไปนานแล้ว มันไม่ได้ประโยชน์อะไรอย่าเพ้อฝันเลย เพ้อฝันทำไมเพ้อฝันว่านี่จะไปตั้ง เจ บี ซี เจ บี ซี ก็ผมไม่ได้ว่าอะไรก็ตั้งก็ตั้งไปที่แต่ไม่ใช่ว่ามามาเป็น ไม่ใช่คณะกรรมการปักปันนะอย่าเพ้อฝันไปเรียกไปเพ้อเผลอไปเรียกคณะกรรมการปักปันนะเพราะที่ดินปักปันไปหมดเรียบร้อยนานแล้ว นานแล้วขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามหมดไปแล้ว วันนั้นก็เหมือนกันเนี่ยหลักที่เจ็ดสิบสามเนี่ย ยังไม่เข้าใจอีกเลยสนธิสัญญาเขาเขียนว่าขึ้นไปบนยอดเขาสูงสุดของเกาะกูดแล้วเล็งไปทางเส้น เส้นรุ้งที่ตอนนั้นเท่านี้ก็ไปจดชายแดน ชายทะเลตรงไหนตรงนั้นคือหลักเขตที่เจ็ดสิบสาม เขมรทำไงนะไหม ลากเส้นเขตแดนทางทะเลจากหลักเขตที่เจ็ดสิบสามมาเกาะกูดคนละเรื่อง นั่นคือเรื่องที่จะ location ของ หลักเขตที่เจ็ดสิบสามไม่ใช่เรื่องเขตแดนทางทะเลเขตแดนทางทะเลก็มีกฎหมายทะเลอีกคนละเรื่องเพราะแบ่งเขตกันตามหลักของกฎหมายทะเล คนละเรื่องกัน